สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพง ทุกหม่องทุกแจคือเก่าเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องลิลลี่คนผู้หายเนาะค่ะมื้อนี้ ลงทงลงทานะคะ ไปเกี่ยวข้าว ค่ะ ชีวิต ชาวนาเนาะค่ะ ว่าสิดำ หรือสิเกี่ยว ก็อยู่ในสภาพหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินคือเก่านะเพราะนี่เป็น ข้าวล้มเนาะค่ะ คือว่านาของลิลลี่นี่ ภาษาบ้านๆเพิ่นเอิ้นนาตีนบ้านเนาะค่ะ นาตีนบ้านนี่เพิ่นสิงามแหน่เนาะค่ะ เพิ่นก็เลยเลยล้มนะคะ คือข้าวมันสูงเกินไปเนาะค่ะ นาตีนบ้านนี่สิเป็นสิงามเนาะค่ะ อยู่ไสคือกัน มื้อนี้ก็ลงลุยนะคะ ลุยข้าวล้ม ค่ะ สุภาษิตอีสานโบราณเนาะค่ะ เพิ่นกล่าวไว้ว่า ลูกสาวหล้านาตีนบ้านเนาะค่ะ ถ้าว่าไผได้ลูกสาวหล้านาตีนบ้าน เอ่อ เพิ่นเอิ้นว่า บุญหล่นทับเนาะค่ะ คือประเภททำนอง เรือล่มในหนองทองสิไปไสเนาะค่ะ คือแต่โบราณนี่เพิ่นสิเบิ่ง เพิ่นสิเบิ่งสิหา คนที่เป็นลูกสาวหล้านาตีนบ้านนี่ ให้กับลูกชายตัวเองเนาะค่ะ เพื่อว่า เอสิได้ มีอยากมีกินเนาะค่ะ นี่คือความห่วงใยของพ่อแม่สมัยโบราณเนาะค่ะ แต่ยุคปัจจุบันนี้ บ่สำคัญเนาะค่ะ สิเป็นไผเขาก็ ถ้าคนสิฮักสิแพงสิอยากร่วมชีวิตกันนี่เขา บ่ได้เลือกนะคะ เพราะว่า การเป็นเนี่ย เขยหล้านาตีนบ้านนี่มัน บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ เพื่อสิได้ สมบัติพัสถานเพิ่นนี่ ก็บ่แม่นเรื่องง่ายเนาะค่ะ แต่คนโบราณนี่ ปรารถนาเนาะค่ะ ค่ะ ลงเกี่ยวใหม่เกี่ยวก็บ่อยากคมเนาะค่ะ แต่ว่าถ้าเราเกี่ยวไปหลายหลายมื้อนี่ก็สิโอเคเนาะค่ะ เกี่ยวไปผิดกันไปกับเกี่ยวนะคะพี่น้อง ที่จริงเราเกี่ยวไปหลายหลายมื้อนะคะ เพิ่นก็สิคมขึ้นมาเอง ค่ะ ปกติทุกปีลิลลี่ก็สิจ้างคนงานเนาะค่ะ ก็แล้วภายในบ่นานเนาะค่ะ แต่ว่าปีนี้บ่มีแนวจ้างนะคะพี่น้อง ไปอัดคลิปหลายเนาะค่ะ เอ่อ เวลาเฮ็ดงานก็บ่หลายเนาะค่ะ อันแนวสิจ้างพี่จ้างน้องเกี่ยวข้าวก็เลยบ่มีเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็เป็นทุกทุกปีเนาะค่ะ ข้าวหม้องนี้ก็ ลิลลี่ก็สิได้เกี่ยวข้าวล้ม เพราะว่าเพิ่น เพิ่นงามเนาะค่ะ เว้าง่ายง่าย เพิ่นก็ล้มแต่ข้าวยัง ยังบ่เหลืองเนาะค่ะ แต่ฝนตก เอ่อ พายุเข้ามาตอนนั้นเพิ่นก็ล้มมาเลยเนาะค่ะ จนแก่ ก็เป็นไอ้ข้าวดอเนาะค่ะ เป็นพันธุ์ พันธุ์สูงแหน่ ถ้าเป็นข้าวเตี้ยลงนี่ก็ ก็รู้สึกว่าลิลลี่สิเกี่ยวข้าวล้มตลอดนะคะ ใน ในนาตีนบ้านไร่นี้เนาะ ค่ะ ก็แถมไอ้มีน้ำมีขี้ตมนำเนาะค่ะ สิได้ลงน้ำลงขี้ตม เพราะว่าปีนี้ ฝนดีบัดหลาเนาะค่ะ บางปีก็บ่ได้ ไอ้ หยั่งน้ำเกี่ยวดอกเนาะค่ะ บางปีก็แห้ง ก็ขึ้นอยู่กับฟ้าฝนคือกันเนาะค่ะ ที่จริงไอ้ ใส่ข้าวเหนียวกขหกก็ได้การคือกันเนาะค่ะ แต่ว่าลิลลี่ก็เลือก ใส่ข้าวดอนะคะ เพราะว่า สิได้กินข้าวใหม่ไวๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะพี่น้องปองปายที่จริงการเกี่ยวข้าวที่ถูกต้องเนาะค่ะ เพิ่นอันเพิ่นล้มเพิ่นนอนก็ให้เพิ่นล้มซะเนาะค่ะเนาะ ให้เพิ่นล้มซะ นี่สิปรับวิธีเกี่ยวใหม่นะสิมาเกี่ยวทางเพิ่นยืนนะคะพี่น้อง มันก็สิไวกว่ากันเนาะคือเพิ่นนอนเพิ่นล้มนะคะเพิ่นล้มอยู่นี่เพิ่นก็บ่ไปไสเนาะค่ะ เอ๊ะ พวกยืนอยู่นี่ ถ้าเฮาบ่เกี่ยวเพิ่นก็สิลงนำกันค่ะเดี๋ยวนี้สิไป เกี่ยวทางนั้นเนาะค่ะ ค่ะถ้าว่า นิติจ้างคนงานนี่ก็สิแล้วภายในมื้อนี้เนาะค่ะ แต่เกี่ยว ผู้เดียวนี่ก็ สี่ห้ามื้อพู้นนะคะ <laughs> เกี่ยวไป เซาไปนะคะ ค่ะมื้อนี้เอาบรรยากาศ ท้องไร่ท้องนามาให้ พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมเนาะค่ะ นี่คือชีวิตของชาวนาเนาะค่ะ พอข้าวแก่ก็ดำนาเอ้ยเกี่ยวข้าว พออีกไปอีก จักไอ้ ประมาณ ห้าหกเดือนนี่ก็ เฮ็ดนาดำนาเนาะค่ะ ก็สิหมุนเวียนเปลี่ยนไปอยู่ จั่งซี้เนาะค่ะ ก็คือวิถีชีวิตชาวนาเนาะค่ะบ่มีหยัง ค่ะ อีกยุคหนึ่งช่วงหนึ่งเนาะค่ะ เอกคนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่สิบ่สำคัญเนาะค่ะ มุมมองของคนเพิ่นสิมองเพิ่นสิส่งเสริมคนเรียนหนังสือสูงๆเนาะค่ะ เออเรียนจบสูงๆมีการมีงานทำสิเป็น หรือเป็นเนี่ยข้าราชการจั่งซี้เนาะค่ะก็สิมีเอกดูดีกว่ากันนะคะ แต่มายุคปัจจุบันนะคะ ยุคที่ว่าโควิดมาครองโลกเรานี่ คนเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ก็สิมองเห็นว่าสำคัญเนาะค่ะบ่ได้ไปทำการทำงานก็อยู่บ้านเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็มีอยากมีกินนะคะ โดยบ่ต้องเดือดร้อนนะคะบ่ต้องในยุคที่บ้านเมืองเราวิกฤตจั่งซี้เนาะค่ะ คือ คนที่มีไร่มีนานี่ ถือว่าดีนะคะ สุดยอด ค่ะ พี่น้องป้องปายยายลิลลี่เริ่มเล่นเรือนน้อยแล้วเนาะค่ะทีนี้ มาเบิ่งว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะ
สวนกล้วย
ค่ะนี่คือหมากปีเด้อค่ะพี่น้อง เอิ้นว่าหมากปี เฮ็ดจากไอ้ ไอ้ลำลำเฟืองเนาะค่ะลำต้นข้าว ถ้าบ่ถูกจังหวะจังหยังเพิ่นก็เป่าบ่ออก เล่นฟันเด็กน้อยเนาะพี่น้องบ่แล้วจักเทื่อได้เกี่ยวข้าว ไผอยาก เป่าหมากปี ไอ้มาเกี่ยวข้าวซอยเด้อค่ะเด้อ ค่ะตอนนี้เริ่ม สิบ่เห็น ไอ้ต้นข้าวแล้วค่ะทีนี้ ก็ค่ำมืดตื้อตามาเนาะค่ะ ก็สิหาทางต่าวเมือนะคะทีนี้ ค่ะยายลิลลี่ก็ว่าสิเฮ็ดหมากปี่ เมื่อตอนเหลนข้างบ้านเนาะค่ะ เออ เหลนข้างบ้านสองคนเนาะค่ะ ก็คิดเห็นตอนลิลลี่ยังน้อยนะคะ สิมาให้พ่อ เฮ็ดหมากปี่ให้เนาะค่ะ ก็สุดยอดนะได้หมากปี่แล้วก็แล่น ไปอ้างหมู่ หมู่ก็ โห มาเป็นสายเนาะค่ะ มาอยากได้นำ เออ ปรากฏว่า เหลนน้อยข้างบ้านว่าบ่สน บ่สนใจเนาะค่ะเนาะ เพิ่นตอบว่า โทรศัพท์ เพิ่นก็มี เพิ่นเบิ่งโทรศัพท์ดีกว่า ค่ะนี่คือเด็กน้อยสมัยใหม่เนาะค่ะ ค่ะ การ เฮ็ดหมากปี่นี่ก็บ่ได้หมายถึงว่าสิได้ทุกอันเนาะค่ะ ถ้าบ่ถูกป้องถูกหยังของต้นข้าวนี่ ก็สิเป่าบ่ดังเนาะค่ะ ก็ขึ้นอยู่กับจังหวะและ ฝีมือเนาะค่ะ อุ้ยบ่ได้เด้ออันนี้บ่ได้ บ่ได้หมายถึงว่ามันสิได้ทุกอันนะคะพี่น้อง มันก็ไม่ได้หมดทุกอันนะเออ เฟิร์นเฟิร์น ฟ้าใส ฟ้าใสฟ้าใส ค่ะ พ่อแม่พี่น้องปองปายที่ฮักแพงทุกๆท่านนะคะ เออ ช่วงนี้ลิลลี่อาจ เอสิลงพรีเมียร์ทุกมื้อเนาะค่ะเพราะว่า ระยะทางก็ยังยัง ยัง ครึ่งทางเนาะค่ะ ค่ะลิลลี่ก็ขอแรงใจจากพี่จากน้อง เบิ่งชม ให้กันคือเก่าเนาะค่ะ กับจับมือกันไปคือเก่าเนาะค่ะ ก็คือ วันที่สิบเจ็ด ลิลลี่ก็สิถึงถึงปีนะที่เขามาในบ้าน ของ YouTube นี่ เพราะฉะนั้นก็ ลิลลี่อาจสิ เฮ็ดคลิปสั้นไว้ให้สำหรับ เอผู้ที่ บ่ค่อยมีเวลาเนาะค่ะ จังใดก็คือพรีเมียร์นี่ก็ชมย้อนหลังได้นะคะ ค่ะก็ขอแรงใจคือเก่านะคะความฮักแพงกะอย่าถิ่มอย่าปากัน จับมือกันไปคือเก่านะคะสำหรับเอ เอ ตลอดไปนี่นี่ก็สิเกี่ยวข้าวนะคะ ก็ยังก็ยังหลายอยู่เพิ่งเริ่มสิเกี่ยว เอเป็นจริงจังมื้อนี้เนาะค่ะ กับมื้ออื่นก็สิมาเกี่ยวข้าวคือเก่านะคะ สิมาหากินข้าวอยู่ไร่อยู่นานะคะมา เอเบิ่งมาชมกันคือเก่านะคะพี่น้อง เอสำหรับมื้อนี้ ขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ ทุกกำลังใจนะคะที่มีให้กับคนผู้หายเสมอมาเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye ค่ะ.